แรนดอมนะคะ เล่าเรื่องไพ่นะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีค่ะ ว้าว เขาคนนี้ใจดีจังเลย พ่อพระนะ เขาคนนี้อะ ไพ่แบบนี้มันบอกบอกถึงสัญลักษณ์ไพ่พระสังฆราชนะคะ ถ้าเป็นตัวเขาก็ค่อนข้างมีอายุเนาะ อายุมากพระคุณนะ หรือทำงานการทำงาน ถ้าไม่อายุมากก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะต้อง เป็นผู้นำหรือเป็น มีจิตวิญญาณของการเป็น นักพจน์นักบวชมีศีลมีธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่เป็นไพ่ใบที่ห้ายกมือข้างหนึ่ง มีกุญแจต้องไขปริศนาหรือไขเรื่องราว หรือต้องเจอเผชิญกับปัญหา แก้ไขปัญหาให้กับลูกน้องในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้นะ ใจดีค่ะ ดูหน้าตาเขาก็ใจดีแล้วใช่ไหม ใจดีมากๆเลยคนนี้นะ สวัสดีค่ะนะคะ คนนี้ใจดีค่ะ ใจดีมีเมตตาค่ะ ชอบทำอะไรที่เป็นเหมือนแบบ เขาชอบพัฒนาตัวเองอะค่ะ พัฒนาไปในทิศทางที่มันดีไปเรื่อยๆ เขาไม่ค่อยหยุดพัฒนาตัวเองนะ เขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ และเขาก็เป็นผู้นำ นะคะ เป็นคนวัยปลดเกษียณวัยทำงาน คนโสด เจอกันเนี่ย คนพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดเนี่ยก็เจอกันได้นะ แล้วเขาก็คุณเนี่ย มันเหมือนเหมือนเหมือนคล้ายๆกันแหละ เข้าเข้าวัดเข้าวาทำบุญชอบสวดมนต์ คนต่างศาสนาก็มาเจอกันได้นะ เออ แต่มีหัวใจคลิกตรงกันเนาะ ต่างชาติได้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนใจดี คนมีใจบุญสุนทานอะ คนคนนี้นะ ไม่พูดมากพูดน้อยหรอก จะเป็นคนนิ่งๆค่ะ เป็นคนนิ่งๆ ใจดีนะคะ ใจดีคนนี้นะ น้อยนักนะคะ ที่จะเปิดไพ่ใบนี้ได้เนาะ ถ้าเปิดไพ่ใบนี้เจ้าชะตาคือตัวเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเป็นคนใจดี มีศีลมีธรรม เป็นธรรมะ ชอบเข้าวัด ชอบทำบุญ บางคนก็เหมือนแบบ <laughs> เหมือนพระกทายกเลยไหม <laughs> โอ้ แต่มันก็มีแหละเหรียญมันยังมีสองด้านเลยเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ นิ่งๆ มอง มอง มองยากอะ ไม่ค่อยให้ใครถึงความรู้สึกเขาหรอก ถ้าไม่สนิทจริงเนี่ยจะไม่ ได้รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไง คนคนนี้นะ ถ้า ถ้าไม่สนิทจริงๆ เขาก็จะไม่เปิดเบื้องลึกภายในใจของเขาให้ได้รับทราบได้รับรู้หรอก นะ โอเคเนาะ แล้ว เขาก็จะมักจะ ชอบแก้ปัญหาให้กับคน จะมีคนน่ะมาปรึกษาเขาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับปัญหาหัวใจ ปัญหาความรัก ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงิน เป็นหมอดูได้ไหมก็ได้นะ มีจิตวิญญาณ มีเซนส์ มีจิตสัมผัส หรือมองคนออกนะ คนคนนี้ อืม ทางโหราศาสตร์ก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นโหราศาสตร์ก็ได้ หรือว่าทำอะไรก็ได้แหละตัวเขาอะ วิญญาณ คือจิตวิญญาณของความเป็นคนที่พลังงานบวกอะ มันจะค่อนข้างเยอะมากๆ คนคนนี้นะ ไลฟ์สไตล์เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ นิ่งๆ เงียบๆ เก็บ เก็บกดไหม เก็บกด <laughs> ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จริงจังและเก็บกดทางความรู้สึกค่ะ คนนี้เก็บกดทางความรู้สึกนะ เขาจะไม่ค่อยแบบแสดงออกถึงภายในใจของเขาให้ใครได้รับรู้หรอกนะ เขาไม่ค่อยแสดงออกถึงภายในใจให้ใครได้รับรู้ถึงปัญหาที่เขามีหรือเจอหรอก เอา เอาง่ายๆนะ ตัวเขาเองอะเป็นคนที่ คือตัวเขาจะเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเนี่ย เห็นไหม The Emperor ก็คือคนที่มีอายุมากกว่าคุณ คนที่มีการทำงานมากกว่าคุณ หรือคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนมาเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึก ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนั้นเป็นอย่างไร เป็นความรู้สึกที่นิ่งๆ เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่คิดถึง ผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลนะคิดถึง เป็นความรู้สึกที่เป็นผู้ใหญ่คิดถึง เป็นความรู้สึกที่ คนที่มีวุฒิภาวะคิดถึงกัน <laughs> เออ นะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลนะ คุณกับเขามีเหตุผลคล้ายๆกันแหละนะคะ The Emperor ค่ะ เป็นคนที่อบอุ่น ปลดเกษียณอายุราชการ หรือไม่ก็อยากจะเหมือนปลดเกษียณตัวเองจากการทำงาน ค่อนข้างที่จะเบื่อหรือเหนื่อยอะค่ะ กับการทำงานที่เจออยู่เนี่ย งานเป็นกองเลย สุมเป็นกองเลย เออ มันมีงานมีอะไรที่มันต้องเหมือนแบบ เห็นไหม สุมเป็นกองเลย ก็ต้องทำอ่ะ เออ เขาก็เขามีบทบาทตรงนี้ใช่ไหม เขาก็ต้องทำ เขาก็ต้องมองดูตัวเขาเอง ต้องดูแล ภาระหน้าที่มันเยอะอะ จริงๆ เขาค่อนข้างที่จะรับผิดชอบหรือภาระหน้าที่มันเยอะเนาะ มันจ๋าเลยความรับผิดชอบ อะไรก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เหมือนคนแบกอะ เป็น เป็น เป็นนักแบกอันดับหนึ่ง <laughs> ในองค์กรหรือเป็นเจ้านายคนเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองหรอกนะคะ ถึงแม้จะอยากจะรู้สึกอะไรกับใครก็ยังแสดงออกไม่ได้เลย เขากับคุณน่ะเหมือนอยู่แดนไกลกัน แต่คุณน่ะมีหัวใจที่มันแบบใกล้ๆเคียงกันแหละนะคะ แล้วก็คุณก็คอยดูแลเขาอยู่ตลอดไม่ห่าง อืม คุณดูแลเขาอยู่ตลอดไม่ห่างเลยนะคะ ไม่ห่าง คุณมีความสัมพันธ์ที่มันใกล้กันนะคะ กระชับใกล้กัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะผูกพัน ใจสองใจที่ผูกพันกัน เป็นในรูปแบบแบบนี้ค่ะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ รอคอยค่ะ รอคอยที่จะพบเจอกัน รอคอยที่จะดูแลกัน รอคอยที่จะ มันเป็นการโหยหาทางด้านเรื่องความรักอะ ระหว่างอายุด้วย วุฒิภาวะด้วย ระยะทางด้วยนะคะ เป็นความรักที่มีเหตุผล ฉะนั้นเขาก็จะเหมือนเก็บความรู้สึกตรงเนี้ย ไม่ค่อยแสดงออกให้คุณได้รับทราบหรือรับรู้เท่าไหร่ แต่บอกได้เลยนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย เขาก็เหมือน เหมือนมอบความรักให้กับคุณนั่นแหละค่ะ เขาก็มอบความรักให้กับคุณ ความรักความผูกพันที่เขามีให้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ค่อยๆ ค่อยๆให้ ค่อยๆพัฒนาให้กับคุณ จริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเก็บนะ เป็นคนเก็บแล้วก็ความรู้สึกมัน มันเหมือนมัน มันเป็นความรู้สึกที่ตีกรอบ เป็นความรู้สึกที่มันค่อยๆกระจายความรู้สึกที่มันผูกพันให้กันและกัน ความสัมพันธ์หรือใจความความรู้สึกที่มันดีต่อกันน่ะ มันค่อนข้างที่จะมีดีเทลทางด้านเรื่องความรักค่อนข้างเยอะ รายละเอียดทางด้านเรื่องความรักค่อนข้างเยอะนะคะ ใจแนบชิดติดกัน ใจประสานงานกัน หรือเป็นคนเป็นใจที่มันค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์ทางด้านเรื่องความรักอะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วใจความความรู้สึกอะหรือใจความความผูกพันเนี่ยมันมันมันก็มีรอยต่อในความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมี มีโมเมนต์หรือมี movement ที่มัน มันเดินหน้าไปได้อะนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งอันอะที่มันมีตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นที่สิ่งที่สวยงามมากๆนะคะ ระหว่างตรงเนี้ย หรือระหว่างความผูกพันตรงเนี้ย มันก็มี มี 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 มันเหมือนมีเป็นคนที่ค่อนข้างโตใช่ไหม แล้วมีเหตุผลอะ ฉะนั้นคุณกับเขาอะ คือคอยที่จะปรึกษาหารือกันได้ค่ะ คนคนนี้นะ เขาชอบค่ะ เขาชอบในสิ่งที่คุณคอยพูด คอยเตือน คอยบอกเขา ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยเป็นคนที่แสดงออกอะไรมาก แต่ให้รู้ว่าความรู้สึกเขาอะก็ไม่ได้ต่างจากคุณนะ คนคนนี้นะ โอ้ ละเอียดอ่อนจัง ภายในเบื้องลึกในใจเขาก็ละเอียดอ่อน อยากที่จะมอง รอคอย หรือพบเจอใครบางคนหรือใครสักคน โดยเฉพาะตัวคุณอะ เขาชอบนะ เขาชอบที่จะเรียนรู้ เขาชอบที่จะศึกษาในตัวคุณ เขาชอบที่จะโฟกัสไปที่ตัวคุณ อะไรก็แล้วแต่ ตอนเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่ ที่เหมือนพัฒนากันมากขึ้นมากขึ้น ไลฟ์สไตล์กันมากขึ้น หรือสิ่งที่มัน มันมากขึ้นมากขึ้นน่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกระจาย ทางด้านความรู้สึกอะ มันเป็นการรู้สึกที่มั่นคงกันเกิดขึ้น แล้วก็ คนคนหนึ่งอะที่จะมาเจอกันได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันจะต้องมีเหตุหรือปัจจัยที่จะต้องอยู่ด้วยกัน หรือมีเหตุปัจจัยที่จะต้องนำพากัน คุณเหมือนพรหมลิขิตน่ะ หรือบุพเพสันนิวาส หรือ หรือจักรวาลสรรสร้างให้คุณกับเขาได้เจอกันเนาะ ณ ช่วงจังหวะหรือเวลาใดเวลาหนึ่งที่มันมีความพอดีหรือ ความพอเหมาะกับตัวเองอะนะคะ มันจะมีช่วงจังหวะที่มันมีช่วงหนึ่งที่ทั้งคุณและเขาเปิดใจให้กับกันและกัน ไม่เร่งรีบค่ะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยเร่งรีบเท่าไหร่ แต่ความรู้สึกของเขามันเป็นความรู้สึกที่มันอุ๊ยโหยหานะ หรือมอง มองคุณเนี่ย คุณเหมือนปลาที่อยู่ในถ้วย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเนาะ ธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภกันมังกร แล้วก็จะ อ่า ตุลเมถุนกุมค่ะนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกค่ะ สามธาตุนี้นะคะ จะอยู่ในแรนดอมนี้ค่ะ ทั้งคุณและเขารวมกันเลย มีความหนักแน่นทางด้านเรื่องความรัก มีความรวดเร็วเวลาทำงาน มีใจที่มีความนิ่งและความ ความที่มีน้ำใจอ่ะ หรือเป็นผู้ใหญ่ มีศีลมีธรรมคือใบแรกคือไพ่เขาเนาะ เป็นความเป็นผู้นำ เป็นค่อนข้างคนมีอายุหรืออยู่ชาวต่างแดนคนเนี้ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีมาดเนียบนิ่งมากๆ การแสดงออกของเขากับคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายหรอกนะคะ บางครั้งคุณอาจจะทักเข้าไปเขาอาจจะไม่ได้แต่แบบคุยกับคุณเลยก็ได้คนคนนี้นะ อืม ทิ้งเวลาแล้วก็เขาก็ชอบเล่น เหมือน เหมือนลองใจคุณน่ะ เขาก็ชอบนะ เขาเป็นคนที่ชอบลองใจคน เขาอยากรู้เบื้องลึกภายในใจของคน คนคนนี้นะ อยากรู้อยากเห็น คือเขาจะไม่แสดง เอาจริงๆนะ ความรักของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกนะ แต่เขาอยากรู้ว่าเบื้องลึกภายในใจระหว่างตัวคุณกับตัวเขาอ่ะเป็นเช่นไร เบื้องลึกภายในใจระหว่างตัวคุณกับตัวเขา ตัวคุณเองอ่ะแท้จริงรู้สึกยังไงกับเขา เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออก เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้นำ ถ้าไพ่ใบนี้ก็คือเป็นผู้นำในองค์กรเลยแหละ หรือเจ้านาย ผู้บริหารมีตังค์นะ เออ หรือไม่ก็ทำงานเพื่อไร่เพื่อสวนเกษตรแต่เป็นผู้นำคน อยู่ต่างแดนได้ไหม มีคนถามได้ค่ะ ในนี้ชาวต่างชาติได้เลยค่ะ ก็ดูสิมีหนวดมีเขาเนี่ยนะคะ ต่างภาษาได้ต่างศาสนาได้ แต่ทั้งคุณและเขาอะชอบตรงที่มันมีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมนุ่มลึก มีความอ่อนโยน ดินคือหนักแน่นทางด้านจิตใจ ถามว่าเจ้าชู้ไหมอะค่ะ เขาผ่านการเจ้าชู้มาแล้ว เขาเจอคนเยอะค่ะ เขาเจอคนเยอะ เขาเลือกคัดคนคนคนนี้นะ เขาไม่ได้สเปะสปะที่จะมาชอบใครอะไรง่ายๆนะ เขาเลือกคัดคน คนที่จะเข้าหาเขาต้องมีไลฟ์สไตล์ที่ดีเหมือนคุณนั่นแหละค่ะ แต่งตัวดี ถูกกาลเทศะ ผิวพรรณดี ยิ้มแย้มง่าย เป็นมิตรกับเขาอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะชอบ เขาดูภายนอกด้วย แล้วภายในอ่ะ ถ้าเขาได้สัมผัสกับคุณแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเขามันว้าวมาก มันมีอะไรที่ว้าวและเปล่งประกายมาก ทางด้านเรื่องความรักของเขาและคุณอ่ะ ชัดเจนมากๆค่ะ ความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไปด้วยกันได้ค่ะ พัฒนาไปด้วยกันได้ มีใจที่มันคลิกหรือตรงกันมากๆนะคะ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขา นะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์โมเมนต์ที่มันเป็นเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักอะมันมีให้กันและกันค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลย ใจความความรู้สึกใจความความสำคัญหรือใจความที่ที่ตรงกันอะที่คนที่รอคอยกันเห็นไหมการทำงานเห็นไหมไฟก็คือการทำงานคนมีไฟเหมือนกันคนที่ทำงานเหมือนกัน นะคะธาตุไฟค่ะชาวราศี เมษ สิงห์ธนูก็ใจร้อนถ้าถามว่าใจร้อนใจร้อนแต่เขาผ่านด่านช่วงใจร้อนมาแล้ว เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องใจร้อนหรือว่าเขาต้องอันนี้แหละเขาเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนแบบ เออใช้อารมณ์ทางด้านความรู้สึกตรงนี้แหละเพราะเขาก็ มันเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็ผ่านณจุดจุดนี้มาแล้วไม่จำเป็น มันผ่านมาแล้วมันไม่เป็นไร ใช้ความใจเย็นดีกว่าใช้ความใจดีดีกว่าถ้าเขาอยากจะได้ใจใครอ่ะเขาอยากซื้อใจด้วยความรัก แล้วก็ดีๆไปเลย เขาไม่อยากที่จะเหมือนแบบที่จะต้องมา มาคอยดูคอยเหมือนเหมือนคอยใครอ่ะ และตอนนี้มันเป็นวัยที่เขาแบบอยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาดีลกับเขาแหละ งานก็ครบและเงินก็ครบและหน้าที่การงานก็ครบเหลือแต่ความรักก็คือเลือกมากอ่ะเขาแบบ <laughs> เลือกมากเลยเป็นแบบนี้มันก็ไม่แปลกที่เขาจะเลือกเพราะเขาก็เคยเจออะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเออก็ความรักที่แย่ๆมาเนาะ ก็เลือกบ้างอะไรบ้างเนาะมันก็น่าจะดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ และใจความความรู้สึกที่มันที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นกระบวนการของรู้สึกที่คนพัฒนาในใจมีโมเมนต์ที่มันอยู่ในใจอะไรที่มันอยู่ในใจของเขาอะระหว่างตัวเขาอะเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลย ตอนนี้มันมันเป็นความรู้สึกที่เขาโอ๊ยมันพร้อมแล้วที่จะเปิดใจหรือเปิดกว้างให้ใครสักคนเข้ามาแล้วตรงนี้มันเป็นโมเมนต์ที่คุณอะและมารยาทของคุณอะความเป็นไทยของคุณอะหรือความเป็นคนที่มีมารยาทอยู่แล้วอะ นั่นแหละมันมันค่อนข้างที่จะเหมือนเออมันไปกับเขาได้แล้วแหละเพราะเขาต้องมีเป็นคนที่มีสังคมอะอืม เป็นคนที่มีสังคมเขาก็อยากจะหาคนประเภทเดียวกันหรือสังคมเดียวกันน่ะที่คุยกันรู้เรื่องอะไม่ใช่แบบคุยกันคนละภาษาหรือที่ผ่านมาเนี่ยก็คุยกันคนละภาษา สังคมเดียวกันแต่คนละภาษาค่อนข้างที่จะเข้าใจยากเขาก็ไม่อยากได้เขาเหนื่อยที่ผ่านมาเขารักคนคนหนึ่งมากๆเลยนะเขาเคยผิดหวังทางด้านเรื่องความรักมามากๆมากๆมากๆแล้วพอเขามาเจอเนี่ยเขาก็เลยแบบไม่ไม่อยากจะเปิดใจเออทดสอบใจไปก่อนดีกว่าถ้าทดสอบแล้วมันใช่ถ้าคนมันใช่ยังไงมันก็ใช่ ถ้าคนไม่ใช่ดิ้นรนไปมันก็ไม่ใช่เนี่ยมันเป็นลักษณะของเขาที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบเอ้ยถ้าใช่มันก็ใช่นะถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยวางไปอะไรแบบนี้ค่ะ ระหว่างความรู้สึกหรือความสำคัญทางด้านความรู้สึกของคุณและเขาอ่ะมันตรงกันมากหรือมันคลิกกัน มันพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับให้กันและกันค่ะ นะคะมันพร้อมที่จะเปิดใจยอมรับให้กันและกันแล้วบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะความรู้สึกของเขาโอ้โห ถึงเขาจะเป็นคนที่มาดนิ่งๆนะ แต่เขาเป็นคนมีอีโก้ แต่เขาก็ไม่ใช่ความมีอีโก้ ถ้าเป็น random บาง random นะคนจะมีอีโก้เยอะใช่ไหม แต่นี่เขาไม่ค่อยมีอีโก้ค่ะ แต่เขาจะมีอีโก้ทางด้านการทำงานมากกว่า เพราะเขาเก่ง ต้องมีอีโก้ค่ะ เพราะอยู่ในสังคมที่มันเก่ง เขาต้องแข่งแย่งชิงดีอะไรเงี้ย เขาก็ต้องแบบเรียนรู้ไปตรงนั้นค่ะ นี่นะคะคือไลฟ์สไตล์คือการทำงานของเขา ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มันก็โอเคนะ ถ้าเขาเปิดใจยอมรับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะดีมากๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยความรู้สึกของเขาคือเป็นความรู้สึกที่มันดีอ่ะ คุณเป็นคนดีอ่ะ ความรู้สึกเขามันก็เลยดีไปกับคุณด้วยเลยอ่ะ มันไม่พร่องเลยอ่ะ มันไม่ต้องแบบเหนื่อยเนาะ บางครั้งเขาไม่ต้องเหนื่อย ถ้าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย แบบบางทีเขาก็เจออะไรที่เหนื่อยไปมากไป มันก็ มันก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นเนาะ อะไรแบบนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าทั้งคุณและเขาและเขาและคุณเนี่ยมีใจที่มันคลิกหรือประสานงาน อะไรที่มันค่อนข้างที่จะดีเทลทั้งเรื่องความรักมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เอาล่ะนะคะ เคยเจอปัญหาเรื่องความรักมาไม่ได้เปิดใจแต่ตอนนี้เขาบอกได้เลยว่าโห เขามันเหมือนเหมือนแบกความรักไว้อะเหมือนความรู้สึกในใจมันพรั่งพรูมากๆอะเฮ้ยมันต้องมาเจอแล้วไหมอะมันต้องสัมผัสถึงไออุ่นความรักนี่แล้วไหมอะมันต้องเหมือนแบบเออชัดเจนกับคุณแล้วทำไมชัดเจนกับคุณเนี่ยคุณจะต้องมีคนอื่นแน่เลยเพราะคุณออร่าดีพลังงานหรือ energy ของคุณมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบใครเห็นใครก็รักอะใครเห็นใครก็หลงอะใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้อะขนาดตัวเขาเองอะเอาง่ายๆนะเขายังอยากอยู่ใกล้คุณเลยแล้วแล้วคนอื่นอะ ทำไมจะไม่อยากอยู่ใกล้คุณใช่ไหมล่ะ มันแน่นอนค่ะเขาก็อยากอยู่ใกล้หรือสัมผัส ตรงนี้กับคุณอยู่แล้วนะคะกับคุณอยู่แล้วหรือ สิ่งต่างๆที่มันมีอะโมเมนต์ที่มันมีอะมันเหมือนจะเป็นโมเมนต์ที่ค่อนข้างมีจิตใจที่มันพัฒนาขึ้นไปหรือรอยต่อของความรู้สึกที่มันชัดเจนแบบนี้มันก็ จะค่อนข้างมีโมเมนต์ที่มัน ความรักที่มันดีหรือความรักที่สวยงามอะ มันไปต่อได้นะเอาจริงๆอะ ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้เป็นความรู้สึกของของ ของสิ่งไม่ดีนะมันเป็นความรู้สึกของสิ่งที่ดีมาก แล้วเป็นความรู้สึกที่ ใครสักคนหนึ่งหรือใครบางคนหนึ่งกำลังที่จะพัฒนาหัวใจของตัวเองให้มัน ให้มันดีขึ้นค่ะให้มันชัดเจนมากขึ้นหรือ ให้มันมีอะไรที่มันรู้สึกว่า ทั้งตัวเขาและตัวคุณอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องยืดเยื้อ ไม่ต้องยืดเยื้อค่ะมันค่อยๆไปเลยมันค่อยๆที่จะพัฒนาไปด้วยกันได้เลย นะคะระบบระเบียบแบบแผนการดำเนินการวิธีการความคิดจิตใจ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนแบบมันใช่อ่ะ แล้วมันชัดเจนเลยแบบบริบทของทางด้านความรู้สึกอ่ะ ไม่มีวันไหนหรือมีตรงไหนเลยที่เขาแบบรู้สึกว่าเขาไม่รักคุณหรือเขาไม่ชอบคุณ ไม่มีสิ่งไหนเลยค่ะที่เขาจะไม่ให้ความสำคัญกับคุณ และไม่มีสิ่งไหนเลยที่เขาโมเมนต์ทางด้านเรื่องความรักเนี่ย เขาจะไม่เปิดใจให้กับคุณ วันนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบมันมีความพร้อมเอามากๆ มันมีทั้งความพร้อม มันมีทั้งความห่วงใย มีความเมตตา มีความที่มันเป็นเหมือนแบบใจความความรู้สึกที่มันสำคัญเอามากๆอะ รอยต่อตรงเนี้ย เขารู้เลยล่ะว่าตัวเขาอะ เอ้ย มันต้องชัดเจนกับคนอย่างคุณแล้วนะ <laughs> ไม่งั้นคุณจะต้องเจอ เออ เทพบุตรรูปงามมาจีบคุณแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มัวแต่เก๊กฟอร์มอยู่เนี่ย มัวแต่เล่นตัวเล่นแง่อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เป็นคนกุ้มกิ่มเหมือนกันนะ ถึงจะเป็นเหมือนคนนิ่งๆ แต่เป็นคนกุ้มกิ่มนะ เออ เอาสิ กุ้มกิ่มอ่ะ เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ คนคนนี้บอกได้เลย เออ ทำงานเก่ง เอาดิ ทำงานเก่ง เอาดิ เอาดิ ทำงานเก่งมากๆนะ <laughs> แต่งงานไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ บางครั้งคุณ เอาจริงๆอะ ข้อดีของคุณที่เขามองคุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่จับกระเป๋าตังค์ คุณไม่ยุ่งวุ่นวายกับโทรศัพท์ คุณปล่อยชิลๆ ฟรีเดย์ คุณอิสระ ถ้ามีไฟไพ่ The Fool ขึ้นนี่ก็คือตัวคุณเลยนะ คุณอิสระแล้วแต่ คุณเป็นคนที่ง่ายๆเรียบๆอะ อยากจะพูดมากเลย คันปาก อยากจะพูดเมื่อไรจะบอกความในใจสักทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ แต่ไม่กล้าไง กลัวเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยรู้นะ รู้ทันนะคะ เนี่ย เออ อยากจะบอก เออ แต่ครั้งนี้คุณรู้ได้เลย คุณยิ้มตามแรนดอมนี้ได้เลยนะ พลังงานเนี้ยมันช่างตรงกับคุณมากๆ ความรู้สึกอ่ะของเขาอ่ะ เป็นอย่างไรกับคุณน่ะในตอนนี้ ความรู้สึกที่เขาคิดกับคุณน่ะเป็นอย่างไรในตอนนี้ นี่เลยค่ะ เหมือนแบบความรู้สึกของคนคนนี้นะ เขามองเห็นนะ ความ ความดีของคุณน่ะ ความชัดเจนของคุณหรือน้ำใจของคุณที่คุณมอบให้เขาอะ เขามองเห็นนะ ไม่ใช่เขาไม่เห็นนะ เอาจริงๆ เอาตรงๆนะ เขามองเห็นถึงเบื้องลึกในใจของคุณเอามากๆ และเบื้องลึกในใจคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆค่ะ สิ่งต่างๆที่มันมีตรงนี้ถ้วยคือถ้วยแห่งความรักค่ะ ถ้วยแห่งความมั่นคง ถ้วยแห่งความดีงาม และถ้วยของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะคะ ระดับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นระดับรอยต่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนามากขึ้น แล้วบอกได้เลยว่าเขาคนนี้นะ มองคุณเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เพราะคุณเป็นคนดีและเป็นคนชัดเจนกับชีวิต คุณไม่ได้มีแบบ แบบเรื่องปิดบังที่เขาเจอมามีแต่แล้วคุณอบอุ่นนะ Wheel of Fortune คุณเป็นไพ่บ้านดีไม่ดีเนี่ยอยากจะขอคุณแต่งงานด้วยนะ ยิ้ม <laughs> อยากจะขอคุณแบบอยากเป็นแฟนกับคุณโดยถาวรเลยอะคนคนนี้นะ อืม อยากจะคุย อยากจะดีล อยากจะพูด เหมือนอยากจะ คือในใจเขาอะมันเหมือนมีความรู้สึกว่ามันเยอะมากๆ ทำงานก็แต่งกับงานนะ เอ้า แต่งกับคนคนนี้ดีกว่า อะไรแบบเนี้ย มันเป็นความคิดของเขานะ อันนี้เป็นความคิดของเขา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ พร้อมที่จะมาหาคุณ เพราะคุณน่ะเป็นพลังงานทางด้านความรักของเขา เป็นรอยยิ้มในทุกๆวันของเขา เป็นสิ่งที่มันสวยงามของเขามากๆเลย ไม่มีวันไหนค่ะที่เขาจะไม่คิดถึงคุณ ไม่มีเวลาไหน ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย วินาทีเนี้ย นี่เลยค่ะ จากแรนดอมนี้ความรู้สึกของเขาที่มอบให้กับคุณน่ะคือความรักค่ะ ความชัดเจนในใจเขาแหละ เขารู้ตัวเขาแล้วว่าเขาต้องบอกกับคุณ แล้วก็บอกคำว่ารักแบบเนี้ยให้คุณได้ยินกับหูเอง พลังงานนี้ตรงกับคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ ขอให้มีรอยยิ้มนะคะ ดูแรนดอมนี่แหละ แล้วก็ขอให้รักตัวเองมากๆ ยิ้มยิ้มเข้าไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ